อันนี้สินค้าที่ลูกค้าทำเรื่องคืนมานะครับ ที่บอกว่าบล็อกใช้งานไม่ได้ นะครับ
ลดเลย
นี่ครับ นี่บล็อกนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวทางร้านจะไปลองกับ ล้อรถยนต์ ครับผม อันนี้ จะปรับเป็นเหมือนตัวเคาะน็อตนะครับ อยู่ตรงกลาง นี่ครับ ใช้งานได้จริงนะครับ
ตอนนี้ต่อเข้าไป
ต่ออีกต่อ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 
เดี๋ยวล้อหลุด
ต่อต่อต่อเนี่ยต่อไป ปรับไปให้หนู เออนั่นแหละ
อันนี้จะขันน็อต
ตัวต่อไป
ตัวต่อไป ออกนะครับ ออกนะครับ
เข้าดีๆนะ
เข้าอ่ะ
มันไม่เคาะใช่ไหม ใส่ให้ไปเลยนะ
ครับ
รู้ว่ามันปอนมาก ปอนทุกตัวเลย
ครับ
ปอนทุกตัวเลย ทุกตัวเลย ลงล่างลงล่างมัน ลงล่าง
แจปอนไม่มีมีประแจปอน